อ่ะตอนนี้คนกำลังรอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะฮะ
ได้
เดี๋ยว
ไม่เห็น
อ่ะนี่แหละ อ่า
อยู่ในน้อง
ไปนั่งเออตั้งเออ
สองร้อยกว่าคน
นู่นนู่นนู่น
อ๋อนี่เหรอ ค่ะเห็นไหมคะ
ต่อแถว
ไม่เห็น
นี่มันโดนลิขสิทธิ์นะครับลงแล้วขึ้นใหม่นะท่านผู้ชม
เสร็จแล้วเดินออกทางขวามือเลยนะคะ
เห็นไหมคะ
แล้วเดินออกขวามือเลยนะคะ ท่านต่อไปเชิญเลยค่ะ เตรียมมือถือไว้เลยนะคะเตรียมมือถือไว้เลยค่ะ
หายไปในจ้ะที่ประตู
เยอะมากเชิญเลยค่ะ
หาแถวแล้วไม่เจอเลย
สามสองหนึ่ง
เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญแม่ท่านต่อไปค่ะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยนะคะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยค่ะ หนูปล่อยเดินออกหลัง เสร็จแล้วเดินออกขวามือหลังเวทีเลยนะคะเดินออกขวามือเลยนะคะขวามือเลยค่ะ
พี่แม่แม่เปิดกล้องไว้รอเลยนะคะถ่ายรูปเสร็จเดินออกทางขวามือเลยนะคะจะได้ไม่สับสนทางนะคะ
เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยนะคะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองนะคะ เดินขวาเลยค่ะเดินขวาเลยค่ะ เดี๋ยวต้องต้องขอ ขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือของตัวเองเลยนะคะคุณแม่ ขวามือหน้ารถเลยนะคะ ค่ะเซลฟี่แป๊บนึงค่ะ ขวามือทางนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วเดินออกทางนี้เลยนะคะ
เพื่อความรวดเร็วนะคะเปิดกล้องไว้รอเลยนะคะถ่ายปุ๊บเสร็จปุ๊บเดินออกขวามือเลยนะคะไม่เดินสวนกลับมานะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะเพราะว่าน้องมีงาน
แม่เชิญทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเชิญท่านต่อไปค่ะ
โอเคครับสามสองหนึ่งครับ โอเคครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินออกทางนี้เลยนะคะ เดินออกขวา
รู้เลยเอสเลย สามสองหนึ่งครับ โอเค
เดินออกขวามือเลย
ขอบคุณนะครับเชิญได้ครับ
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
สามสองหนึ่งครับ สามสองหนึ่งครับ
อีกคนอีกคนนึงค่ะคุณยายอีกคนนึงค่ะ เชิญค่ะ
เปิดมือถือให้สตาร์ทเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเดินออกไปเลยได้เลยนะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับสามสองหนึ่งครับ
เสร็จแล้วเดินออกขวามือฝั่งนี้เลยนะคะ เดินออกฝั่งนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะเดินออกได้เลยค่ะ
ฝากพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ เราสามารถเข้าชมไลฟ์การแสดงย้อนหลังของน้องนะคะได้ที่เพจประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้าเกษตรอัตลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะฝากพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ทางเพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วจะเดินออกฝั่งขวามือเลยนะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้นะคะ
สามสองหนึ่งครับโอเค
เดินออกฝั่งขวามือเลยนะคะคุณแม่
โอเคครับสามสองหนึ่งครับ
เสร็จแล้วเดินออกขวามือฝั่งนี้เลยนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สามสองหนึ่งครับ
ความรวดเร็วนะคะส่งกล้อง ส่งมือถือให้กับสตาฟเลยนะคะ จบที่เสื้อขาวผมสั้นนะคะน้องสตาฟด้วยนะคะจบที่เสื้อขาวผมสั้นนะคะ